สวัสดีครับนักเรียนทุกคน และผู้ปกครองทุกท่าน Good morning everyone. วันนี้คุณครูจะมีเรื่องอะไรมาให้เรียนนั้น ให้นักเรียนดูหัวข้อกันก่อนดีกว่านะครับ หัวข้อนี้ชื่อหัวข้อว่า What is your name? What is your name? หรือ What is your name นั่นเองที่นักเรียนคุ้นๆกันอยู่นะครับ ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรลูก What is your name จะแปลว่า คุณชื่ออะไร วันนี้นะครับเราจะมาถามกันว่าแต่ละคนนั้นชื่ออะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันเลย โอเค let's go. โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเพลงกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ Let's sing and dance เดี๋ยวเรามาร้องเพลงและเต้นรำกันดีกว่านะครับ What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is แล้วใส่ชื่อของนักเรียนเองนะครับ โอเค Again. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is. Okay, again. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is อ่ะโอเค เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกร้องนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกร้องนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะครับ ลองดูประโยคคำสั่งนะครับ Listen, point and say. Listen, point and say คือให้นักเรียนอะไรครับ ฟัง และชี้ตาม และก็อ่านออกเสียงตาม โอเค Are you ready? Okay, yes, yes, yes. What is your name? My name is Jane. What is your name? My name is Jane. คุณชื่ออะไร เห็นไหมครับ คุณครูถาม My name is Jane ก็คืออะไรครับ ฉันชื่อเจน ชื่อของฉันคือเจน เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูตอบนะครับ อ่า next picture ดูภาพต่อไปนะครับ What is your name? My name is Sam.
What is your name? My name is Sam. คุณครูถามว่า คุณชื่ออะไร แล้วเด็กผู้ชายใส่แว่นตาเสื้อเหลืองบอกว่าอะไรครับ ฉันชื่อแซม เก่งมากเลยเด็กๆ แปลว่านักเรียนตั้งใจฟัง ลองไปดูภาพต่อไปดีกว่า Next picture. What is your name? My name is Tom. What is your name? My name is Tom. คุณชื่ออะไร เด็กผู้ชายใส่เสื้อฟ้าตอบว่าอะไรนะ ฉันชื่อทอม เก่งมากเลยเด็กๆ Next อ่ะลองออกเสียงพร้อมไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะครับ What is your name? My name is May. What is your name? My name is May. คุณชื่ออะไร ฉันชื่อเมย์เห็นไหมลูก และภาพสุดท้าย the last picture. What is your name? My name is Emma. What is your name? My name is Emma. คุณชื่ออะไร ฉันชื่อเอมม่า เห็นไหมว่าเนื้อหานี้จะถามว่า What is your name? คุณชื่ออะไร แล้วคำตอบก็จะเป็น My name is แล้วตามด้วยชื่อของคนที่ตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อไปก่อนดีกว่าว่าคุณครูให้ทำอะไร โอเค let's go. โอเค คราวนี้คุณครูนะครับ จะให้นักเรียนมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวนักเรียนไปดูคำสั่งก่อน Let's speak English. Let's speak English. เดี๋ยวเรามาพูดภาษาอังกฤษกัน Talk to your parents and relatives at home. Talk to your parents and relatives at home. ให้นักเรียนพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติญาติปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาอยู่ที่บ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ฝึกเลยนะครับ โดยฝึกพูดถามว่าอะไรครับ What is your name? My name is หรือสลับเลยนะครับ อ่า นักเรียนเป็นคนตอบแล้วนะ เมื่อกี้นักเรียนสลับนะครับ เป็นคนถามลูก What is your name? My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ให้สลับกันถามตอบกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ปู่ย่าตายายก็ได้นะครับ โดยถามและตอบเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำแล้วลองส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูได้นะครับ โอเค เก่งมากทุกคนเลย คราวนี้คุณครูมีอะไรมาให้ดูนักเรียนอีกแล้วนะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันดูก่อน ดูอะไรลูก ดูคำสั่ง find their names and write find their names and write ให้นักเรียนค้นหาชื่อของแต่ละคนนะครับ และก็เขียนให้ถูกต้อง อ่ะ ซื้อมือ อ่า ตอนแรกเลยสไลด์แรกเลยคุณครูให้นักเรียนไปดูแล้วเนื้อหาว่าใครชื่ออะไรบ้าง นักเรียนพอจำได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า เราจะหาแต่ละคนนั้นหายังไง มันมีทั้งหมด สี่ คนลูก one two three four นะครับ ข้อที่หนึ่ง number one นะครับ my name is นักเรียนจะสังเกตว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีแดงชื่ออะไรนะ นักเรียนก็ต้องไปดูจากบทอ่าอยู่ในชีตของนักเรียนนะครับ เห็นไหม จะอยู่ในชีตอยู่ในใบงานของนักเรียนนะลูกนะ ชื่ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน คนนี้ชื่ออะไรครับ เราก็มาโยงเส้นซิว่าโยงไปถึงไหนนะ อ่าลองดูคนนี้นะ คนแรกเลยนะ ตืดนักเรียนจะโยงถูกไหมตืดนี่นักเรียนก็โยงหา เอาดินสอโยงได้เลยลูก นี่ ชื่ออะไรนะ จะถูกไหม ชื่ออะไรเนี่ยลูก คนนี้ชื่อ เม M A Y ออกเสียงว่าเม นักเรียนก็เอาอะไรลูก นักเรียนก็เอาคำศัพท์ชื่อของเด็กผู้หญิงคนนี้มาใส่ M A Y เม เห็นไหมลูก ได้ไหมครับ ได้นะ ต่อไปคนต่อไป อ่านักเรียนลองดู number two เห็นเด็กผู้ชายคนนี้สวมเสื้อเหลืองใส่แว่นตา my name is my name is อะไรอ่านักเรียนกระโยง ลองดูนะเออโยงจากเส้นของเขามา ถูกไหม ถูกไหมครับอ่าถูกไหมเอ่ยคุณครูโยงถูกไหม คุณครูกลัวจะโยงไม่ถูกนะ ถูกต้องไหมปุ๊บ ชื่ออะไรเนี่ย ได้แล้ว เจอละ เจอละ ชื่อ Sam S A M นักเรียนก็นำมาเขียน my name is Sam S A M นักเรียนดูเฉลยจากคุณครูได้นะครับ ต่อไปลองดูคนนี้ ใส่เสื้อลายสกอตอ่า number three นะครับ my name is อะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โยงเลย เริ่มจากจุดตรงนี้เอออันนี้ง่าย very easy ปึ๊บ ชื่ออะไรครับ อุ้ยได้แล้ว Emma How do you spell Emma? E M M A Emma. My name is Emma และคนสุดท้ายค่อนข้างง่าย นักเรียนก็โยงมา เด็กผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีฟ้าเห็นไหมเออ นักเรียน ตัวอ้วนๆที่คุณครูบอก อ่ะโยงมาเลยลงโยงจากจุดชื่อมาก่อน จากรูปการ์ตูนกันชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้ง่าย ชื่ออะไรครับ What is his name? Tom T O M ออกเสียงว่า Tom T O M Tom นักเรียนเขียนสวยๆกับคุณครูนะ เพราะว่าคุณครูใช้ปากกา ตรงนี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ นักเรียนต้องเขียนให้สวยกว่านี้เห็นไหม นักเรียนค้นหา อันนี้มันเป็นฝึกการคิดวิเคราะห์นะลูกนะ โอเคไหม เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูนะครับ โอเค next มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วลูก กิจกรรมนี้ในบทเรียน What is your name นะครับ คุณชื่ออะไรนั้นนะ เดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนเรื่องชื่ออ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยดูคำสั่ง read read แปลว่าอ่านนะครับ คำนี้จะแปลว่าอ่านนะครับ ให้นักเรียนอ่านอ่านอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่านชื่อของแต่ละคน อ่ะลองคนแรกนะครับ Sam Sam Lucy Lucy Ann Ann Bob Bob Jane Jane Tom Tom วิเก่งมากเลยเด็กๆ เดี๋ยวนักเรียนฝึกอ่านนะครับ อ่ะคำแรกชื่ออะไรนะลูก Sam คนที่สอง Lucy คนที่สามลูก Ann คนที่สี่ Bob คนที่ห้า Jane คนที่หก Tom คราวนี้คุณครูทำไมให้นักเรียนอ่าน อ่านเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมต่อไปนะครับ Look and tick the correct answer. Look and tick the correct answer. ให้นักเรียนฟังแล้วก็ติ๊กตามลงไปว่าคนนี้ชื่ออะไรในรูปภาพนะคะ มันจะมีคำถามอย่างเช่นตุข้อที่หนึ่งนะครับ My name is แล้วคุณครูติ๊กมาให้คือคนนี้ชื่อเจน เห็นไหมนักเรียนถ้านักเรียนดูภาพด้านบนชื่อเจน เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ จะสัมพันธ์กับด้านบนคือเจน นักเรียนก็ติ๊กถูกตรงคำว่าเจน มันมีบ๊อบกับเจน นักเรียนก็ติ๊กคำว่าเจน เพราะว่าเป็นเจนนะครับ คราวนี้ลองดูข้อที่สอง number two my name is ไปดูผู้ชายคนนี้ซิใส่เสื้อสีฟ้าอ้วนๆคุณครูบอกแล้ว มีตัวเลือกคือทอมกับเจน นักเรียนคิดว่าเป็นทอมหรือเจน ลองดูจากรูปภาพด้านบน เป็นอะไรลูก เป็นทอม เพราะว่าชื่อเจนเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะ นักเรียนติ๊กถูกนะ ติ๊กให้สวยๆกับคุณครูนะครับ Next number three อ่ะ my name is is อะไร เด็กผู้ชายถือลูกบอลใส่เสื้อลายสีส้ม Sam หรือ Bob ดี Sam or Bob นักเรียนลองดูด้านบนสิลองดูภาพด้านบน ชื่ออะไรนะ Sam or Bob Bob very good Bob Next number four My name is อ่าลองดูเด็กผู้หญิงคนนี้ทำอาหารทำขนมเบเกอรี่เนาะทำเค้กหรือเปล่าเนี่ย นะมีเด็กๆ ใครทำเค้กเป็นมั่งอยู่บ้านลูก อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะชื่ออะไรนะมีให้เลือก Lucy and Lucy or Ann นักเรียนจะเลือก Lucy หรือ Ann ดี นักเรียนลองดูจากด้านไหนครับ ด้านบนชื่ออะไรนะ ชื่อ Ann very good Ann Next number five ดูนะครับ คนที่ห้า What my name is คนนี้เจอบ่อยเนาะ ใส่แว่นตา ใส่เสื้อสีเหลืองเลยคนนี้ Sam or Jane Sam or Jane ชื่อ Sam หรือชื่อเจนดีลูก ลองดูจากภาพด้านบน เป็นผู้ชายน่าจะชื่อ Sam Sam นะครับ very good Sam and the last one number six ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ My name is ลองดูซิเด็กผู้หญิงคนนี้ ใส่เสื้อสีเขียว นะยิ้มล่าเริงเลย ชื่ออะไร Lucy or Maya Lucy or Maya Lucy หรือ Maya ดีลูก ลองดูจากภาพด้านบนลูก Lucy very good เห็นไหมลูก เด็กๆ อย่าลืมทำให้ครบแล้วติ๊กให้ถูกต้องนะครับ ลองทบทวนหลาย ๆ รอบนะครับสำหรับวันนี้คุณครูนะครับอ่าบทเรียนนี้นะครับ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นบทเรียนใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะมานำเสนอให้นักเรียนนะครับ แล้วให้นักเรียนไปฝึกทำใบงานนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ โอเค ก่อนที่จะจบบทเรียนนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยตัวเองนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง Take care of yourself. Goodbye. See you again. Bye bye.